สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีนัสทาโรต์689 ที่เป็นช่องของการดูดวงโดยใช้ไพ่ยิปซีและออราเคิล คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานกันว่า เวลานี้ ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาตอนนี้เป็นอย่างไร มาดูที่พลังงานความรู้สึกของคุณในตอนนี้ 6 ถ้วย 2 ไม้เท้า เด็กถือถ้วย 4 เหรียญ ความรู้สึกที่คุณมีกับเขาในตอนนี้คือ ความรู้สึกที่ผูกพัน คุณรู้สึกผูกพันกับเขามาก และทุกครั้งที่คุณนึกถึงเขา ภาพความทรงจำที่ดีๆก็คงยังอยู่ในใจของคุณอยู่ คงยังนึกถึงวันเก่าๆ เมื่อครั้งที่คุณกับเขามีกันและกัน มันเป็นภาพความทรงจำที่แสนจะอบอุ่น ช่วงเวลาที่แสนจะอ่อนโยน และเขาแสนที่จะน่ารัก ความรู้สึกนั้นได้หล่อเลี้ยงหัวใจคุณเอาไว้ และคุณก็อ่อนไหวทุกครั้งที่นึกถึงมัน คุณยังคงไม่ลืม และยังคงรอคอย และมีความหวังว่าสักวัน ว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาเจอกันอีก และก็อยากให้ความรู้สึกเดิมๆกลับมาอีกครั้ง กลับมาเหมือนในวันที่ยังเคยมีกันและกันอยู่ ความรู้สึกในใจที่คุณมีกับเขายังคงมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง คุณยังคงเก็บความรู้สึกที่มีต่อเขาไว้ในหัวใจอยู่เสมอ ส่วนความรู้สึกของเขาในตอนนี้ที่มีกับคุณ ราชินีถือไม้เท้า 10 ไม้เท้า The Lover ราชาถือดาบ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากเลยนะ คุณดูดี คุณมีเสน่ห์ คุณสามารถจัดการอะไรก็ได้ ต่อให้มันหนักแค่ไหนก็ตาม คุณก็เอาอยู่ แต่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นเรื่องยาก มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากมาย อาจจะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้ มันอาจจะไม่ได้มีเพียงแค่เรา แต่อาจจะมีคนอื่นๆที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วย คุณอาจจะมีคนอื่นอยู่ที่ไม่ใช่เพียงแค่เขา และเขาอาจจะต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาดูเย็นชา เขาไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกให้คุณได้รู้ว่าเขาเองคิดและรู้สึกยังไงกับคุณกันแน่ และบางครั้งก็ดูมีอีโก้ และไม่ยอมง้อใครง่ายๆด้วย คือคุณอาจ จะคิดว่าเขาอาจจะตัดสินใจที่จะยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้ และไม่พยายามต่อไปแล้วก็ได้ หรือเขาอาจที่จะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้ เป็นไปแล้วแต่โชคชะตา มีข้อความจาก Love Oracle Now is the time to give to yourself. เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรให้เวลากับตัวเอง กลับมาโฟกัสที่ตัวคุณเองก่อน และ Surrender ในบางครั้ง เราก็ต้องยอมแพ้กับอะไรบางสิ่ง ยอมปล่อยวางกับสิ่งเดิมๆ สิ่งเก่าๆ เรื่องเดิมๆ เพื่อที่จะรอให้มีสิ่งใหม่ หรือโอกาสใหม่ๆเข้ามาแทนที่